กลับเข้ามาติดตามกันต่อกับ Tiger Trade ในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทราบมุมมองกันไปแล้วนะคะ ว่าหลังจากที่ Infrastructure ได้ไปถึงแล้วเนี่ย Property หรือว่าอสังหาริมทรัพย์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงกันบ้าง โอกาสมันจะอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะพี่ป๋อง
ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าเริ่มนะแต่มันหมายถึง
ถูก
พื้นที่รอบรถไฟฟ้า
ใช่
นะซึ่งมีความน่าสนใจมาก
ถูกมันเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะตามมาหลังจากนี้นั่นเอง และแน่นอนค่ะว่าในมุมที่เราเป็นนักลงทุนเองพอเราเห็นโอกาสแบบนี้ เราต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าสินค้าในการลงทุนที่จะมาตอบโจทย์โอกาสเหล่านั้น
ๆเป้าหมายของเราว่าเราจะไปลงทุนที่ตรงไหน
ถูกต้องเลยค่ะ
ต้องถามคนนี้
ไปไหนดีคะพี่
ความจริงถ้าเรามีความมั่นใจในหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
แทนที่เราจะซื้อหุ้นแต่เราต้องการขยายผลตอบแทนเนื่องจากเรามั่นใจมาก
อืม จ้ะ อืม
เราก็จะสามารถเลือกใช้ Stock Future ได้
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าวางเงินหลักประกันเพียงแค่ประมาณ
อืม
10%โดยประมาณของ
อืม
อืมอืม
มูลค่าหุ้นอ้างอิงนะครับทีนี้เวลาเราเทรด
อืมอืม
Stock Future บนกระดาน Main Board ในตลาด TFEX เนี่ยนะครับ
อืม
ตัวที่พอมีสภาพคล่องเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น KTB Future
อืม
Siri Jazz ITD IRPC BLAND BEM บ้านปู AAV อันเนี้ยเทรดบน
อืม
Main Board ได้
จ้ะ
นะครับ
อืม
กระดานหลักเนี่ยแหละอืม
กระดานหลักใช่ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะ ซื้อหรือขาย Stock Future
อืม
จำนวนเยอะๆเนี่ย
อืมอืม
บางทีสภาพคล่อง
ไม่พอ
อาจจะไม่พอ
อืม
อืม
หรือบางตัวสภาพคล่องน้อย
อืม
อืม
เช่นหุ้นตัวใหญ่อย่างปตท Future อย่างเงี้ย
อืมอืม
บางทีvolume น้อย
อืม
นะครับ ก็มีทางเลือกก็คือทำ block trade กับโบรกเกอร์ได้
อืม
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ว่า 69 ตัวของ Stock Future เนี่ย ทำ block trade ได้
อ
ในเดือื
อืม
ม
นนี้เราพูดถึงกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
อืม
แล้วก็กลุ่มพัฒนา
อืม
โครงสร้างพื้นฐานใช
รับเหมาใช่ไหมฮะ
ก่อสร้างโครงสร้างพื้น่ฐาน
ชื่อต่างๆเนี่ยมี Stock Future ทั้งแทบทั้งนั้นนะครับ
อื ม
อืม
ทั้ง CK
อืม
BEM
อืม
นะครับ PS สุภาลัย
อืม
Q House Land and House
อืม อืม อืม
อืม
บูนใหญ่
อืม
นะครับ มีให้เลือกหลากหลาย
อ
ได้
อืมื
มเออก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ
นะครับ
ใช่หลังจากเราฟังรายละเอียดมาแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าบริษัทไหนน่าสนใจบ้างก็มาศึกษาทางด้านของฟิวเจอร์ดูบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
ถูกต้องเลย
ถ้าเรามาดูตัวอย่างว่าเวลาเราจะขยายผลตอบแทนทำยังไง
อืมอืม
อืม
ตัวอย่าง BEM
อืม
นะฮะ ถ้าเราดูเดือนที่แล้วเนี่ย BEM ยังอยู่แถวๆประมาณ 5.5 บาท
ค่ะ
นะครับ พอเวลาผ่านไปปุ๊บ ขึ้นมา 6 บาทกว่าแล้ว
อืม
ขึ้นมาตีตัวเลขง่ายๆ ประมาณ
อืม
อืม
10%ถ้าเราซื้อหุ้น BEM ก็จากเดือนที่แล้วนะ
จ้ะ
เดือนนี้ เราได้กำไรประมาณ 10%
อืม
อืม จ่ายเงินเท่ากับ5.50
อืม
ใช่
สมมติว่ามาขายปัจจุบันได้10%
ใช่คร่าวๆ
อืมอืม
แต่ถ้าเราเป็นทางเลือกว่าถ้าเรามั่นใจ เราซื้อ BEM Stock Future
อืม
อืม
ซื้อด้วยการทำ block trade นี่แหละ
อืม
อืม
กับโบรกเกอร์ที่รับทำนะฮะ ซึ่ง Maybank เองรับทำ
อืม
<laughs> นะฮะ เราใช้เงินวางหลักประกันเนี่ยแค่ประมาณ 10% ของ
จ้ะ
อืม
มูลค่าหุ้น BEM
อืม
อืม
แล้วเดือนนี้ BM ขึ้นมาประมาณ 10%เช่นกัน ดังนั้นถ้าเทียบบนเงินลงทุนเนี่ย มันคือได้กำไร 100%เลยนะ
อ
อื
ื
มพอเราจ่ายแค่
ม
ถูกไหมฮะ
10%ไงเมื่อ
ใช่
อืม
กี้ผมบอกว่า5.50 บาทใช่ไหม
ใช่
10%ของ5.50 บาท
อ่า
ใช่
แต่ว่าราคาหุ้นขึ้นเนี่ย50สมมติว่า50สตางค์
ใช่
อืม
อืมก็ได้ 100%ละ
ก็ ใช่ก็คือวางเงินแค่50ตังค์
ใช่ ใช่
อืม
อย่างนี้ได้กำไร50ตังค์
ใช่
แค่
อืม
ใช
นั้นนะเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์
่ การขยายผลตอบแทนแต่ก็เราต้องไม่ประมาท
การขยายผลตอบแทน อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างที่
มันขึ้นอืม
สำเร็จไง
อืม
แต่ความจริงเวลาเราวางหลักประกันเนี่ยเราอาจจะวางสัก2เท่าถึง3 เท่า
อืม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 
อืม
เช่น BM เนี่ยวางหลักประกันประมาณ500 บาท
ค่ะ อืม
เราอาจจะวางสัก1,000 บาทหรือ 1,500 บาทเพื่อคุ้มครองความ
อืม
จริงๆเราถ้าเราเป็น
เสี่ยงเรา
ใช่
มือใหม่เราไม่ต้องหวัง100%ก็ได้นะ
ใช
ใช่
เราหวังให้มันเกิน10%ไปหน่อยนึงก็
่ ถูก
ถือว่าโอเคแล้ว
ถูก
ใช่
สำหรับในเรื่องของการเริ่มต้นนะ
ต้องเลย
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับสินค้าตราสารอนุพันธ์ต่างๆ รวมไปถึงบริการ block trade แบบนี้เนี่ยก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หลักทรัพย์ในแบงก์กิมเองนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่าพี่ป๋องกับพี่อตินะคะจะพาพวกเราทุกคนไปตามล่าหาเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมในกลุ่มไหนยังไงอีกบ้าง เพราะว่าอย่างที่บอกณทุกวันนี้พวกเราเองกำลังอยู่ในโลกที่มันกำลังหมุนไวมากแล้วมันจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะโอกาสการลงทุนก็เช่นเดียวกัน
ครับ อืม
ถ้าเราขยับตัวได้เร็วกว่า แล้วก็มองหาทิศทางอนาคตได้ขาดกว่า ความมั่งคั่งหรือว่าการทำกำไรก็จะไม่หนีเราไปไหนไกลนั่นเองค่ะ ส่วนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราทั้ง3คนพร้อมทีมงานลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ